พ่อครูเทศว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ บารมีของท่านเนี่ย ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยที่ฆ่าพ่อด้วยนะอนันตริยกรรมนะ ยังไม่ได้เข้ากระแสโลกุตระเลย แล้วเข้าใจพระพุทธเจ้าได้ ยอมที่จะให้คนของท่านทาสของท่านหรือคนของท่าน ผู้รับใช้ของท่านเนี่ยถ้ามาบวชกับพระพุทธเจ้ายกให้พระพุทธเจ้าไปเลย ถ้ามาบวชกับพระพุทธเจ้ายกให้พระพุทธเจ้าไปเลยบริหารแบบไหนก็อย่างนั้นนะ ไม่มาครอบงำอีกต่อไป แต่ว่าให้อิสระเลยนะไม่มาครอบงำ บารมีพระเจ้าเป็นอย่างนี้ไม่ง่ายนะ
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจจะอยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ครอบครัวจะปล่อยมาจะบอกให้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่ครอบครัวจะไว้ใจแล้วก็ ให้มาบำเพ็ญนะให้มาบำเพ็ญแบบนี้ปล่อยมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เวลาเราบำเพ็ญกุศลถึงรอบจะอาจารย์ก็ตามพวกเราก็ตามพี่น้องเราก็ตาม ให้บำเพ็ญกุศลถึงรอบเนี่ย มันเป็นสัจจะอย่างนั้นเลยพระเจ้าชาติศัตรูจะปล่อยจำไว้ รู้จักไหม พระเจ้าอชาตศัตรูจะปล่อย จำไว้ คุณเพิ่มศีลเข้าไปเถอะพระเจ้าอชาตศัตรูจะปล่อย ให้มาบำเพ็ญ รู้จักไหมพระเจ้าอชาตศัตรู ก็วิบากเรานั่นแหละ เขาจะไปยืมคนในบ้านเราคนนั้นคนนี้ไม่ปล่อยเรา ก็เหมือนกันนะไปยืมพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ปล่อยอ่ะพอบำเพ็ญถึงรอบเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูจะปล่อย สัจจะ วิบากเรานั่นแหละจะปล่อยเรา ก็ปล่อยให้เรามาบำเพ็ญได้ ให้เป็นสัจจะอย่างนี้
ให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจ จะอยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง